ในช่วงนี้เรามาดูกันนะคะ ดวงคนวันพุธเนี่ยเขาบอกว่าเป็นดวงที่จะได้ลาภก้อนใหญ่ได้เงินนะคะคิดหวังสิ่งใดไว้ดวงของคนที่เกิดวันพุธจะมีโอกาสได้เงินได้ทองนะคะช่วงนี้ดวงของคนวันพุธหยิบจับทำอะไรก็เป็นเงินเป็นทองคิดวางแผนอะไรเกี่ยวกับเรื่องของการเงินไว้จะประสบความสำเร็จเรื่องของการเงินเขาบอกว่าจะได้เงินจากเสน่ห์เห็นไหมคะมีไพ่เดอะสตาร์นะคะจะมีคนเข้ามารักคนเข้ามาหลงเสน่ห์ของตัวเองเป็นเหตุทำให้เกิดรายได้เกิดเงินได้เงินจากความเสน่หาหรือบางคนเนี่ยเป็นดาราเป็นศิลปินเป็นนักร้องร้องเพลงมีคนติดตามมีด้อมเยอะก็เกิดรายได้นะคะคนจ้างงานจ้างอะไรเนี่ยค่ะคนที่เกิดวันพุธก็จะมีแนวโน้มดวงชะตาเป็นแบบนั้นเขาเรียกว่าได้ความโด่งความดังความเด่นจากตัวเราเองและทำให้เกิดรายได้ใหม่ๆเข้ามาหรือโอกาสใหม่ๆเข้ามากับดวงของคนที่เกิดในวันพุธแต่ในช่วงนี้มักจะมีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของ The Moon ก็คือในตำแหน่ง The Moon มันอยู่ในสหัชชะสหัชชะก็แปลว่าเพื่อนนะคะหรือคนที่อยู่ใกล้ตัวอาจจะอิจฉาริษยานินทาบางทีได้ดีกว่าเห็นไหมคะคอมเมนต์เรานะคะเป็นแบบนี้คนวันพุธเป็นแบบนี้ไหมคะดวงของคนวันพุธนะเขาบอกว่าเด่นมากก็เป็นภัยจะมีคนอิจฉาริษยาเพราะฉะนั้นหมาเห่าอย่าเห่าตอบไม่งั้นเราจะกลายเป็นหมาตัวที่2เพราะฉะนั้นต้องปล่อยไปเลยนะคะโสโสโสอย่างเดียวค่ะเดินสวยๆนะคะแล้วก็ตั้งใจทำงานทำมาหากินของเรานะดวงของคนวันพุธจะประสบความสำเร็จแบบพุ่งทะยานเลยค่ะดวงช่วงนี้ของท่านดีเกี่ยวกับเรื่องเงินด้วยนะฮะเรื่องของที่อยู่อาศัยช่วงนี้อาจจะมีการเปลี่ยนแปลงอาจจะไม่ค่อยได้อยู่บ้านเท่าไหร่เพราะมันมีไพ่อัศวินถือไม้เท้าทำงานนอกบ้านออกนอกบ้านบ้านเอาไว้แค่นอนแป๊บๆเองค่ะแต่จะต้องไปทำงานต่างที่ต่างถิ่นอันเนี้ยดวงของคนที่เกิดในวันพุธจะเป็นแบบนี้ดวงของคนวันพุธเนี่ยการเริ่มต้นทำอะไรใหม่ๆในช่วงนี้จะหนักช่วงวันพุธนะคะเขาบอกว่าจะมีการเริ่มต้นทำอะไรใหม่ๆที่ค่อนข้างหนักแต่ก็สนุกราบรื่นแต่ความรับผิดชอบจะสูงมากขึ้นการทำอะไรใหม่ๆในช่วงนี้มันมากับความรับผิดชอบที่สูงมากขึ้นนะคะปัญหาสำคัญที่สุดเขาบอกว่าคุณมักจะมีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของครอบครัว นะคะคนในครอบครัวหรือคนใกล้ตัวของคุณที่คุณต้องแบกรับภาระปัญหาจัดการบางครั้งเนี่ยบางทีเหมือนยิ้มเนี่ยแต่เป็นคนที่อาจจะแฝงเอาไว้ด้วยความทุกข์ที่อยู่ภายในแต่พูดให้ใครฟังไม่ได้แบกรับเอาไว้ที่ตัวของคนตัวของเราเองคนเดียวนะคะบางทีไม่กล้าบอกลูกไม่กล้าบอกผัวไม่กล้าบอกเมียชีวิตคุณต้องจัดการด้วยตัวคนเดียวทั้งหมดแต่ผ่านไปได้ด้วยความอดทนและเข้มแข็งคนวันพุธเป็นแบบนั้นไหมจากที่ดูดวงของคนที่เกิดในวันพุธนะเขาบอกว่าคุณเองอาจจะมีคนมาอุปถัมภ์ค้ำจุนบางคนโสดจะได้คู่รวยบางคนที่มีคู่อยู่แล้วก็บอกว่าอาจจะมีฝ่ายตรงข้ามหรืออีกคนนึงมา สนับสนุนเห็นไหมคะว่าได้ถึงคิงถือเหรียญคู่ครองหุ้นส่วนคู่ค้าลูกค้าคู่ความเพศตรงข้ามให้การสนับสนุนช่วยเหลือส่งผลเลี้ยงดูบางคนโสดก็ได้เสียมาเลี้ยงหรือบางคนเนี่ยมีคน support เห็นไหมคะได้ตำแหน่ง King หรือมีโอกาสใหม่ๆกับภพตรงกันข้ามในตำแหน่งภพปัตตนิค่ะแล้วก็เรื่องของสุขภาพเนี่ยอาจารย์จะเตือนเกี่ยวกับเรื่องของระบบสายตานะจะมีปัญหาเกี่ยวกับดวงตาสายตาสั้นตาผ่าตามัวตาฟางหรือทำงานที่ต้องใช้สายตาเยอะๆจึงมีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของสายตาและรวมถึงปัญหาเกี่ยวกับในเรื่องของความคิดเห็นไม่ตรงกันเนี่ยเห็นไหมมันจะมีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของความคิดสมองนะคะสติปัญญาทั้งหลายแล้วก็ตอนดึกๆเนี่ยอย่าพยายามเล่นโทรศัพท์นะฮะมันจะมีแสงที่มันไปกระทบต่อดวงตาเพราะนั้นชาววันพุธเนี่ยก็จะต้องระวังเกี่ยวกับเรื่องของสายตาเนี่ยเป็นหลัก นะดวงของคนวันพุธเนี่ยในตำแหน่งสุภะเนี่ยเขาเรียกว่าเกี่ยวกับเรื่องของลาภผลนะความเชื่อถือศรัทธาศาสนาการเลื่อนขั้นคนอุปถัมภ์ความสุขชื่อเสียงนะฮะในช่วงนี้เขาบอกเก็บเนื้อเก็บตัวไว้ก็ดีอย่ามีแสงมากนะคะไว้แสงออกมาทีเดียวทันทีเพราะว่ามันมีดวงของการถูกอิจฉาริษยาอยู่นะคะแต่ว่าช่วงนี้ก็เก็บเงินอย่างเดียวจะดีนะคะงานในช่วงนี้เนี่ยค่ะก็เป็นงานที่จะต้องจัดการหลายอย่างแต่เขาบอกว่าดวงของคนวันพุธนะภาระหน้าที่เรื่องการงานและกรรมเก่าเห็นไหมคะนอนกอดอกเลยเห็นไหมคะดวงของคนที่เกิดในวันพุธเนี่ยเมื่อเรากอดอกอยู่แล้วเนี่ยค่ะเหมือนเทวดาเขาหยิบยื่นสิ่งดีๆให้ต้องรับเอาไว้นะคะเพราะดวงของคนที่เกิดในวันพุธเนี่ยจะมีโอกาสเข้ามาสิ่งดีๆเข้ามาแต่บางทีเราตัดสินใจการเลือกนะคะซ้ายกับขวานะก็เพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาดวงของคนที่เกิดในวันพุธเนี่ยช่วงนี้จะต้องเลือกนี่ก็ต้องตัดสินใจให้ดีเลือกผิดชีวิตเปลี่ยนนะคะ นะและดวงของคนที่เกิดในวันพุธเนี่ยเขาเรียกว่ามีไพ่ Hanged Man นะคะไพ่ Hanged Man ก็เพิ่งอย่าเพิ่งเสี่ยงโชคเสี่ยงลาภซื้อแล้วชอบเฉียดนะคะคุณจะได้เงินจากการทำมาหากินและเสน่หาแต่ถ้าซื้อเลขเนี่ยนะคะซื้อสมมติซื้อ12มันออก11เนี่ยพอจะซื้อ11มันไปออก10มันจะเป็นลูกอีช่างเฉียดเพราะฉะนั้นคนวันพุธก็อย่าเพิ่งซื้อ <coughs> นะคะทำบุญเกี่ยวกับคนไม่สบายเนี่ยจะยิ่งดีมากเลยแล้วดวงของคน วันพุธนะเขาบอกให้ทำบุญเกี่ยวกับพวกโรงพยาบาลโรคจิตบริบาลคนบ้านะครับโรงพยาบาลที่เกี่ยวกับพวกคนเสียสติอ่ะนะเช่นทางเหนือก็สวนปรุงนะคะทางกรุงเทพก็โรงพยาบาลศรีธัญญาหรือว่าโรงพยาบาลที่เขาบำบัด นะเกี่ยวกับพวกคนเสพยาเสพติดนะดวงคนวันพุธเนี่ยต้องทำแบบนั้นดวงคนวันพุธเป็นดวงที่มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์เนี่ยหนุนหลังเพราะมี The World สังเกตไหมคะว่าเวลาจะตกทุกข์ได้ยากหรือทำอะไรที่มันรู้สึกไม่ดีอ่ะหรือคุณจะมักจะมีสิ่งซ่อนเร้นหรือมีสิ่งลึกลับอ่ะมาคอยช่วยเหลือตัวของคนที่เกิดในวันพุธอ่ะอยู่ตลอดเลยนะและดวงของคนวันพุธเนี่ยให้เสี่ยงเลขมงคลนะคะก็จดไว้นะคะ1 2นะคะแล้วก็5จดไว้นะคะ1 2 แล้วก็ 5 คนที่เกิดในวันพุธนะคะอาจารย์จะบอกว่าสีมงคลในช่วงนี้ให้คุณใช้สีดำ <coughs> สีดำสีเข้มเข้ม <coughs> สีดำสีเข้มเข้มเนี่ยคุณใช้ไปเลยหรือหาอัญมณีนิล นะคะอัญมณีนิลสีดำมาใส่และให้เปลี่ยนภาพหน้าจอมือถือเป็นองค์พระนารายณ์ปางเปิดโลก คุณรู้จักไหมคุณไป search ใน Google ให้เปลี่ยนเป็นภาพนารายณ์ปางเปิดโลกชีวิตคุณจะได้เปิดสิ่งดีๆเปิดเงินเปิดทองเปิดโภคทรัพย์เปิดมหาสมบัติเปิดคลังค่ะนี่คือดวงของคนที่เกิดในวันพุธแล้วคนวันพุธนะคะวันที่29เนี่ยตุลา2566นะคะอาจารย์ตุ้ยนุ้ยนะคะจะมีการปล่อยปลานะคะประจำเดือนตุลาออกพรรษาคือปลาเนี่ยเราปล่อยกันตลอดอยู่แล้วทุกเดือนแต่เดือนนี้นะคะเราจะปล่อยกันวันที่29ตุลาคมนะคะ2566ใครอยากจะร่วมบุญปล่อยปลานะคะก็สามารถร่วมได้ที่ธนาคารนะคะกรุงไทยนะคะชื่อบัญชีก็เป็นชื่ออาจารย์ตุ้ยนุ้ยนะคะสัตยาเกตทองนะคะแล้วก็ชื่อเลขที่บัญชีนะคะ679-305-3027นะคะโดยท่านสามารถที่จะ add ไลน์นะคะมาที่ Line ID นะคะ Line นะคะ ID @naka3659 นะคะ add ไลน์มาแจ้งกับน้องขนุนนะคะแจ้งแล้วก็ส่งสลิปมาด้วยนะคะว่าชื่ออะไรนะคะขออนุญาตร่วมบุญนะคะไม่ต้องร่วมเยอะ นะคะแล้วก็ปัจจัยเหล่านี้จะขออนุญาตนะคะนำปัจจัยของท่านนะไปปล่อยปลาแล้วก็ถ้ามันเกินนะคะขออนุญาตซื้อข้าวสาร แล้วก็น้ำดื่มนะคะให้กับวัดที่มีการประพฤติปฏิบัติธรรมนะคะตลอดเลยนะคะเอาละค่ะจบไปแล้วนะคะสำหรับคนที่เกิดในวันพุธเราจะไปดูดวงวันพฤหัสกันต่อค่ะ